ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ คณะกรรมาธิการไม่มีอำนาจ อาจารย์นิติศาสตร์จุฬาแจงชัดเจนเป็นข้อๆ กมธ.สภาก้าวล่วงหมายจับลุงพลไม่ได้ อาจารย์นิติศาสตร์ม.จุฬามหาวิทยาลัยชื่อดัง ชี้การออกหมายจับคดีลุงพลเป็นอำนาจของศาลไม่ใช่ตำรวจ กรรมาธิการชุดนายศิระเจนจาคะ จึงไม่มีอำนาจในการพิจารณาอาจเป็นการก้าวล่วงได้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสัน เลี้ยงบุญเลิศชัย อาจารย์คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์ร่ายยาว ผ่านทาง Facebook ของตนเอง กล่าวถึงกรณีที่ลุงพลหรือนายชัยพลวิภา พร้อมด้วยนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ได้เดินทางมายังสภาผู้แทนราษฎรเข้าพบกับนายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน เพื่อให้ตรวจสอบกรณีที่เจ้าหน้าที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเป็นเท็จ เพื่อออกหมายจับลุงพล และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อกลั่นแกล้งลุงพลให้ได้รับความอับอายจากการควบคุมตัวที่เกินกว่าเหตุ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัย ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook มีข้อความดังนี้ ตามข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด และลุงพลไปยื่นหนังสือต่อคณะของคุณศิระ ในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรนั้น มีประเด็นทางกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าด้วยฝ่ายนิติบัญญัติที่สำคัญมากต้องอธิบายกันครับ จริงอยู่ว่าในฝ่ายนิติบัญญัติ อย่างรัฐสภาจะมีระบบคณะกรรมาธิการ ที่คอยทำหน้าที่รับเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจ ในการใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านการเรียกให้บุคคลหรือหน่วยงานต่างๆ มานำเสนอข้อเท็จจริงต่างๆก็ตาม แต่อำนาจดังกล่าวมีขอบเขตจำกัด หาใช้ได้ตามอำเภอใจไม่ ตามหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้ว อำนาจของคณะกรรมาธิการ รับเรื่องราวร้องทุกข์อันนำไปสู่การแสวงหาข้อเท็จจริงต่างๆนั้น จะต้องอยู่ในส่วนงานของฝ่ายนิติบัญญัติในฐานะภารกิจช่วยเหลือการดำเนินการของรัฐสภา หากไม่ได้อยู่ในขอบของวงงานรัฐสภาย่อมไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ เพราะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าอาจเป็นเรื่องในอำนาจขององค์กรอื่น ตามหลักการแบ่งแยกอำนาจนั่นเองสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคือทนายสิทธาไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการการกฎหมาย โดยกล่าวว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ในการออกหมายจับลุงพล เพราะการที่ศาลออกหมายจับเป็นผลมาจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยื่นคำร้องเป็นเท็จว่าลุงพลมีพฤติกรรมหลบหนีให้ศาลพิจารณาซึ่งไม่เป็นความจริงในความเห็นของผมเห็นว่าคณะกรรมาธิการไม่มีอำนาจในการพิจารณาข้อเรียกร้องดังกล่าวเนื่องจากเป็นข้อจำกัดอำนาจของคณะกรรมาธิการในฝ่ายนิติบัญญัติด้วยเหตุผลหลักอย่างน้อยดังนี้ 1. ประเด็นที่มีการร้องเรียนนั้นเป็นกรณีการออกหมายจับซึ่งดูราวกับว่าจะเป็นเรื่องอำนาจหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจแต่ต้องไม่ลืมว่าในเชิงหลักการแล้วเจ้าที่ตำรวจนั้นไม่ได้มีอำนาจเด็ดขาดในการออกหมายจับ แต่เป็นเพียงผู้เสนอในเบื้องต้น ให้ศาลใช้ดุลยพินิจขั้นสุดท้ายในการออกหมายจับทั้งนี้ เพื่อเป็นการถ่วงดุลมิให้เจ้าที่ตำรวจใช้อำนาจตามอำเภอใจได้ ดังที่ปรากฏอยู่ในมาตรา 28 ของรัฐธรรมนูญ ดังนั้นการออกหมายจับครั้งนี้จึงหาใช่อำนาจของเจ้าที่ตำรวจโดยแท้ หากแต่เป็นกรณีที่ศาลใช้อำนาจในการออกหมายจับ วงเล็บในทางปฏิบัติแล้วศาลเองก็มีการสอบถามทางเจ้าที่พร้อมพิเคราะห์ข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงจึงได้ออกหมายจับ ซึ่งเมื่อหมายจับเป็นผลมาจากการใช้อำนาจตุลาการในขั้นสุดท้ายคณะกรรมาธิการจึงถูกจำกัดอำนาจไม่อาจก้าวล่วง เข้าไปพิจารณาใดๆได้ทั้งนี้เป็นไปตามหลักการแบ่งแยกอำนาจและหลักเขตแดน ขององค์กรตุลาการที่ฝ่ายนิติบัญญัติไม่อาจก้าวล่วงได้ ข้อเท็จจริงจะเปลี่ยนไปหากเรื่องนี้ ยังไปไม่ถึงศาล 2. หากตีความเป็นอย่างอื่นโดยให้คณะกรรมาธิการมีอำนาจในการรับเรื่องร้องเรียนโดยไม่คำนึงถึงหลักการตามข้อ1ที่อธิบายไปข้างต้นย่อมนำไปสู่ประเด็นปัญหาอย่างยิ่งกล่าวคือ กรณีหากคณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วเห็นว่ากรณีดังกล่าวมีความผิดจริง จะไม่ได้เป็นการบ่งชี้ถึงข้อบกพร่องของเจ้าที่ตำรวจเพียงเท่านั้นหากแต่จะกระทบต่ออำนาจหน้าที่ของฝ่ายตุลาการวงเล็บศาล ในฐานะผู้ใช้อำนาจดุลยพินิจขั้นสุดท้ายในการออกหมายจับยังไม่พักที่จะกล่าวถึงการกลายเป็นบรรทัดฐานให้คดีอื่นปฏิบัติตามอีกด้วยซึ่งเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งในอนาคต 3. ตามหลักการกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้ว อำนาจของคณะกรรมาธิการมีขอบเขตจำกัดการปฏิบัติภารกิจต่างๆจะต้องเป็นไปตามหลัก วัตถุประสงค์ทางนิติบัญญัติ กล่าวคือไม่ใช่การบังคับใช้ กฎหมายเสียเองอันเป็นบทอำนาจหน้าที่ของฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ กรณีนี้ คืออำนาจหน้าที่ของฝ่ายตุลาการ ด้วยเหตุผลเช่นนี้คณะกรรมาธิการจึงไม่มีอำนาจเรียกบุคคลใดๆ มาอันเป็นลักษณะ ของการเข้าไปพิจารณาชี้ผิดชี้ถูกใครในทางกฎหมาย อันหนึ่งขอย้ำว่าใครจะทำผิดกฎหมาย ในคดีของน้องชมพู่คือประเด็นหนึ่งแต่เรื่องของการยื่นหนังสือร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการในรัฐสภาเพื่อให้แสวงหาข้อเท็จจริงเป็นอีกประเด็นหนึ่ง ไม่เกี่ยวข้องกันซึ่งผมเห็นว่าตามหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญ คณะกรรมาธิการไม่มีอำนาจพิจารณาคดีออกหมายจับลุงพลครับความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ชะตาชีวิตแม่น้องชมพู่ อาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัสเปิดไพ่ดูชะตาอนาคตสาวิตรีแม่น้องชมพู่ อาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัส นักโหราศาสตร์ชื่อดังเปิดไพ่ทำนายชะตาชีวิตในอนาคตของนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ระบุว่ากำลังแบกรับภาระอยู่แต่จะมีการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่และอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัส นักโหราศาสตร์ชื่อดังผู้เคยทำนายชะตาชีวิตของลุงพล เอาไว้อย่างแม่นยำก่อนจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่โดยล่าสุดอาจารย์ชัญญาได้ออกมาทำนายชะตาชีวิตของ นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่โดยเปิดเผยว่าสำหรับการดูดวงชะตา ทำนายอนาคตนางสาวิตรีจะหยิบไพ่ทั้งหมด5ใบได้แก่ ไพ่6ดาบเป็นรูป ลงเรือในเดือนมิถุนายนหมายถึง กำลังเดินทางแต่ทุกอย่างยังไม่ถึงฝั่งซึ่งกำลังแบกรับภาระอยู่ และรอการเดินทางไปถึงฝั่ง ไพ่ Page of Cups บุตรหลานบริวารเด็ก ควรจะซื้อปลาไปปล่อย ไพ่6เหรียญหมายถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและมีการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือการทำบุญทำทาน ไพ่สเตรน หมายถึง เป็นผู้หญิงแกร่งข่มคู่ไม่ยอมใคร รักเกียรติรักศักดิ์ศรีมีความทะเยอทะยาน ไม่เป็นแม่ศรีเรือน ไพ่เงินหมุนไปหมุนมาหมายถึง ความลังเลวิตกกังวล ไพ่ Queen of Swords หมายถึงสาวโสดสาวม่ายหรือผู้หญิงที่เป็นนักสู้ไม่เกรงกลัวใครไม่เอาอกเอาใจและเป็นคนที่ตรงๆขวานผ่าซากวงเล็บคล้ายกับไพ่สเตรนหรืออาจจะมีเกณฑ์ปวดหลังไหล่ ไพ่ Eight of Cups หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อิสรภาพโดยทั้งหมดนั้นถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์ชัญญาเคยเปิดไพ่ดูดวงให้ลุงพลตรงเป๊ะจนหน้าขนลุกจนหลายคนนั้นถึงกับอึ้ง ก่อนหน้านี้อาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัสได้เปิดไพ่ทำนายดวงของลุงพล โดยลุงพลได้จับไพ่แบ่งเค้ก อาจารย์ชัญญาบอกว่าเป็นเรื่องของเงินก้อนและการจัดสรรผลประโยชน์ วันนี้ลุงพลกำลังเจอเรื่องเงิน นอกจากนั้น ยังจับได้ไพ่กาน้ำร้อน อาจารย์ชัญญาทำนายว่าในใจวุ่นวายสับสน ระวังเรื่องของร้อน ฟืนไฟหรือมีปัญหาจากเรื่องฉุกละหุกเร่งด่วน จับได้ไพ่เด็ก บริวารมีเด็ก บริวารที่เกี่ยวข้องกับน้ำ หนองคลองบึง นอกจากนั้นยังจับได้ไพ่ งอนง้อขอคืนดี ก็มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น แต่ที่ทำลุงพลหน้าเสียเมื่อจับได้ไพ่กุญแจมือ อาจารย์ชัญญาบอกว่าจะมีเรื่องวุ่นวายสับสน และที่ทำเอาขนลุก เมื่อลุงพลจับได้ไพ่วิญญาณ มีวิญญาณคอยตามติดลุงพลตลอดเวลา มีภาพเด็ก ภาพวิญญาณ ภาพการบวช อาจจะต้องมีการทำบุญ บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศล มีวิบากกรรม อาจจะมีเรื่องของเงินเข้ามา แต่ก็มีความอึดอัด เหมือนถูกเหยียบตลอดเวลา และอาจจะมีเรื่องหนักกว่านี้ผ่านเข้ามา นอกจากนี้ยังพบว่ามีไพ่อยู่ในกรงด้วย แต่อาจารย์ชัญญาได้ข้ามไป ไม่อธิบายต่อ